สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเข้าสู่ช่วง KFS Extra อย่างเช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปอันนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 part นะคะ part แรกนะคะจะเป็นความในใจที่กิ่งฟ้าอยากบอกทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อีก part หนึ่งก็จะเป็น part การทำนายดวง Random Random หมายถึงว่าไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหน เปิดมาดูคลิปนี้ก็จะได้รับคำทำนายนี้ หรือพลังงานด้านบวกตรงนี้ไปเลยนะคะ ก็จะเป็น Random ที่ชื่อหัวข้อว่าสิ่งดีๆ หรือพลังงานด้านดีๆข่าวดีที่คุณจะได้รับในปี 2566 หรือ 2523 นี้จะเป็นอะไรยังไงนะคะ ฉะนั้นคุณก็จะได้รับพลังงานด้านบวกทั้งคลิปเลย แต่ถ้าใครไม่อยากฟังกิ่งฟ้าในการพูดความในใจสามารถ skip ข้ามกันไปได้นะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ timestamp เอาไว้ด้านล่างนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะฟังนะคะ ความในใจแล้วก็คำอวยพรต่างๆ กิ่งฟ้าก็อยากที่จะให้ดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนตลอดลอดฝั่งถึง เขาเรียกว่าถึงวินาทีสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ <laughs> พูดต้องบอกแบบนี้นะคะว่ากิ่งฟ้าเนี่ยไม่ได้ทำคลิปที่พูดถึงความในใจของตัวเองสักเท่าไหร่ เรียกว่าน้อยมากๆนะคะ อาจจะมีแค่ครั้งถึง2ครั้งเองบางที่ที่ทำออกมานะคะ ก็ถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสเรื่องงามยามดีนะคะ แล้วก็เป็นปีใหม่ด้วย ก็เลยอยากที่จะบอกความในใจนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นใครนะคะ มาจากไหนมาดูคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆ บางท่านเป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้ามาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งมาติดตามกันเมื่อไม่นาน แล้วก็บางท่านเพิ่งมารู้จักกิ่งฟ้าจากคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ ก็จะบอกว่ากิ่งฟ้าทำคลิปมาตั้งแต่ปี 2015 นะคะ จะเห็นคุณสามารถไปดูประวัติในช่องของกิ่งฟ้าได้เลยนะคะ คลิปแรกก็คือวันที่ 15 กันยายน ถ้าจะไม่ผิดนะ 2015 นั่นเองนะคะ แต่เมื่อก่อนกิ่งฟ้าเรียกว่าทำเดือนละคลิปถึง 2 คลิปเท่านั้นเอง คือน้อยมากค่ะทุกคน กว่าที่ทุกคนจะได้ดูกิ่งฟ้าเนี่ยก็คือรอไปค่ะ 29 วัน 30 วันนะคะ กว่าที่จะได้ดู 1 คลิปนะคะ <laughs> นั่นคือเมื่อก่อนนะคะแต่เพิ่งมาจริงจังในการทำคลิปจริงๆ คือประมาณ 5 ปีหลังนี่เองจริงๆแล้ว คือที่มาลงแบบเยอะๆ ยงแบบทั้งแบบดวงแบบรายปี ดวงรายเดือน pick a card pick a stone รวมถึง เนี่ยคลิปแบบเป็น KFS Extra เนี่ยประมาณ 5 ปีนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็ เขาเรียกว่าเรียงลำดับมาเรื่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยกิ่งฟ้าเรียกว่าเป็นเด็กน้อยกงๆเลยอะ ทำไม่เป็นคลิปทำยังไงว่าอะไรเงี้ยก็ ทำไม่ค่อยเป็น YouTube ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยถนัดตอนนั้นยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีเท่าไหร่นะคะแต่ทุกอย่างมันก็สามารถปรับพัฒนาด้วยตัวของตัวเราเองได้นะคะก็ศึกษาหาความรู้กันเองอะไรอย่างเงี้ยทำเองนะคะเพื่อแบบให้กับทุกท่านจริงๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะกิ่งฟ้ามีเจตนาในการทำคลิปที่มอบพลังงานด้านบวกให้กับทุกท่านนะคะคุณบางคนอาจจะไม่เข้าใจในเจตนาของกิ่งฟ้าแต่บางท่านหลายท่านก็คือเข้าใจกิ่งฟ้าก็แคร์คนที่เข้าใจกิ่งฟ้ามากที่สุดก็คือเป้าหมายนะคะหรือหน้าที่ของกิ่งฟ้าอยากที่จะทำคลิปที่เป็นการทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะมันมีโอกาสตรงบ้างหรือไม่ตรงไปเป็นเรื่องปกติมากๆทุกท่านเพราะว่าอันนี้คือเรียกว่าถ้าพูดภาษาบ้านๆคือทำนายฟรี แค่คุณเข้ามาดูอาจจะมีโฆษณาคั่นบ้างรำคาญบ้างแต่ถ้าคุณใช้ YouTube Premium เนี่ยคุณสามารถที่จะไม่ต้องดูโฆษณาก็ได้ <laughs> นะคะแต่อย่างที่บอกก็คือมันคือทำนายกว้างอยู่ดีฉะนั้นมัน มีคนมาดูหลากหลายนะคะแต่ที่สำคัญคือคุณจะได้รับกลับไปคือพลังงานด้านดีๆหรือว่าอาจจะเตือนสติอะไรบางอย่างให้กับคุณได้หรือระมัดระวังได้แต่คำทำนายก็คือคำทำนายอยู่ดีนะคะไม่ว่าคุณจะดูแบบทำนายกว้างแบบนี้หรือว่า ไปดูดวงส่วนตัวแต่กิ่งฟ้าไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวมา5ปีแล้วนะคะทุกท่านกิ่งฟ้าก็เลยบอกว่า ถ้าเราจะดูส่วนตัวคุณก็ต้องมีสติในการดูอยู่ดีนะคะทุกอย่างเนี่ยอย่าเอาดวงมากำหนดเรานะคะเพราะว่าทุกคนจริงๆมันมีบุญหรือกรรมที่มันติดตัวมาอยู่แล้วแล้วก็อยู่ที่การกระทำในปัจจุบันของคุณฉะนั้นการดูดวงมันคือขวัญกำลังใจหนึ่งส่วนและอีกหนึ่งส่วนและมันก็เหมือนหลัก จิตวิทยาอีกหนึ่งอย่างว่าเฮ้ยทำให้เรามีแรงฮึดสู้นะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าเห็นหลายคอมเมนต์มากๆที่มาบอกกิ่งฟ้ารู้สึกดีใจมากๆนะคะบอกว่ามาดูแล้วแบบเรียนจบหรือว่าดูกิ่งฟ้าตั้งแต่เรียนจบยันทำงานมีเยอะมากนะคะหรือบางคนเนี่ยดูแล้วแบบได้รับกำลังใจแล้วก็คิดได้เยอะมากขึ้นหรือมีสติมากขึ้นในการทำอะไรนะคะกิ่งฟ้าเองบอกเสมอกิ่งฟ้าไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะกิ่งฟ้าก็เป็นมนุษย์เดินดินกับเหมือนทุกท่านแล้วก็มีทั้งดีไม่ดีปะปนนะคะ มันก็เหมือนมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะฉะนั้นกิ่งฟ้าแค่เหมือนทำในสิ่งที่กิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุขที่จะทำก็คือมอบส่งต่อพลังงานดีๆผ่านคำทำนายให้กับทุกท่านนะคะ มีบางคนหลายคนถามเยอะมากทำไมไม่รับดูดวงส่วนตัวแล้วหรือไม่รับสอนแล้วเมื่อก่อนกิ่งฟ้าสอนค่ะคือสอนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ แล้วก็มาสอนส่วนตัวของตัวเองอ่ะก็ สักระยะหนึ่งนะคะประมาณปีกว่าเกือบ2ปีนะคะแล้วก็ยุติไปเพราะว่างานเยอะหนึ่งส่วนส่วนการที่ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเพราะว่าอันนี้คือกิ่งฟ้าพูดเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่กิ่งฟ้ามองในมุมของกิ่งฟ้านะใครดูดวงส่วนตัวอยู่หรือว่าเป็นหมอดูรับดูเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะเพราะว่าอันนี้ มันคือมองกิ่งฟ้ามันมองได้หลายมุมอะแต่ในมุมมองของกิ่งฟ้าแล้วก็สิ่งที่กิ่งฟ้าประสบคือกิ่งฟ้าแค่กลัวกรรมจากคำพูดเข้าใจไหมคะ คุณพูดทำนายออกไปเนี่ยถ้าเราแบบ ทำนายถูกมันก็คือถูกแหละแต่ถ้าทำนายผิดหรือว่าทำนายให้เขาเครียดคิดเยอะคิดมากถ้าเกิดว่าเขาจิตตกไม่มีความสุขเราสร้างกรรมจากคำพูดให้กับบุคคลคนนั้นแล้วนะคะแต่ถ้าเราพูดเพื่อเตือนสติอันนั้นโอเคแต่บางทีเราไม่รู้ได้ในการทำนายเราเห็นน่ะบางทีอยากพูดนะพูดไม่ได้ก็มีเพราะว่ากลัวที่พูดแล้วเขาจะจิตตกไม่มีความสุขอะไรก็ตามแต่จากไพ่ แล้วก็การทำนายสิ่งเหล่านี้มันคือใช้พลังงานแรงสูงมากจริงๆว่าทำนายคลิปอย่างเงี้ยคือใช้พลังงานเยอะแล้วนะยิ่งทำนายดูดวงส่วนตัวใช้พลังงานคือเยอะมากค่ะทุกท่านเยอะจริงๆบางทีถึงขั้นล้มป่วยกิ่งฟ้าเป็นบ่อยมากก็เลยต้องยุตินั่นคือสิ่งที่กิ่งฟ้าประสบนะคะฉะนั้นเลยบอกว่ากิ่งฟ้าก็เลยต้องขออภัยทุกท่านที่ไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวแล้วแต่อนาคตอะไรก็ไม่แน่นอนอาจจะมีโอกาสกลับมาดูแต่ก็คือคงอีกไกลยาวไกลมากๆค่ะรวมถึงการสอนด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ากิ่งฟ้าใช้เวลาในการทำคลิปหรือว่าใช้เวลาในการทำธุระส่วนตัวคือเยอะมากค่ะทุกท่านกิ่งฟ้าต้องดูแลผู้มีพระคุณพ่อแม่ดูแลผู้อื่นแล้วก็กิ่งฟ้าก็ต้องจัดสรรเวลาเยอะอะค่ะมันก็เลยจะ มีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะแต่ทุกๆครั้งที่กิ่งฟ้าทำคลิปคือเต็มที่ทุกๆคลิปจริงๆนะคะนั่นคือเหตุผลนะคะแล้วก็ มีหลายท่านถามว่าตัวกิ่งฟ้าเนี่ยทำไมถึงมาดูดวงใช่ไหมคะ คือมันมีเหตุละกันมันเป็นสิ่งที่อาจจะเหนือธรรมชาตินะคะสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้โดยหลักวิทยาศาสตร์แต่ก็ไม่อยากให้ทุกท่านงมงายแต่กิ่งฟ้าพูดเลยว่ากิ่งฟ้าทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองเลยเขาเรียกว่าตกเลยทุกอย่างนะคะในชีวิตแต่พอมาหยิบจับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องดูดวงมาเป็นหมอดูอย่างเงี้ยดวงมันขึ้นทะยานไปเรื่อยๆแล้วก็เรามีโอกาสได้นำเงินเมื่อก่อนที่รับดูดวงส่วนตัวนำค่าครูเนี่ยแบ่งส่วนทำบุญชีวิตเราก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆจากบุญกุศลที่เราทำด้วยหนึ่งส่วนแต่การทำบุญน่ะกุศโลบายก็คือลดความตระหนี่หรือความขี้เหนียวในใจของเรานั่นแหละแต่หนึ่งส่วนก็คืออาจารย์มองว่ามันมีสิ่งที่มองไม่เห็นเยอะแยะมากมาย มันทำให้เราเกิดพลังงานด้านบวกแล้วมันเหมือนส่งต่อบุญต่อให้กับผู้อื่นน่ะชีวิตเราก็ดีขึ้นมันก็เป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะมันเป็นเรื่องจริงจริงๆนะคะแล้วก็ยิ่งกิ่งฟ้าดีใจมากที่มีโอกาสได้ทำคลิปที่มีพลังงานด้านบวกส่งให้กับผู้อื่นน่ะ มันก็ทำให้กิ่งฟ้าเองอะค่ะรู้สึกได้รับถึงพลังงานด้านบวกตรงนั้นแล้วก็ เงินที่กิ่งฟ้าได้รับมาค่ะเอามาแบ่งส่วนในการแบบดำเนินชีวิตแบ่งส่วนในการที่เป็นค่าอุปกรณ์ต่างๆไพ่กล้องไฟน้ำค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยทุกๆอย่างแล้วก็นำไปแบ่งส่วนในการทำบุญนะคะเหมือนต่อลมหายใจให้กับผู้อื่นด้วยนะคะมันก็เหมือนกับว่า คนที่มาดูกิ่งฟ้าอาจจะมีโฆษณาคั่นนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเพิ่งส่ง Super Thanks มีมาเมื่อไม่นานกิ่งฟ้าก็ได้ส่วนแบ่งเล็กๆน้อยๆจาก YouTube เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับบางท่านที่รับพี่หินมงคลไปดูแลหลายท่านรับไปเยอะกันมากตลอด5ปีที่กิ่งฟ้าทำมานะคะ คือบางท่านอาจจะน้อยใจทำไมไม่ได้รับหินมงคลจากกิ่งฟ้าเพราะว่า กิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าหินเนี่ยจริงๆบางคนใส่แล้วดีบางคนใส่แล้วบางทีอาจจะดวงมันไม่เข้าหรือว่ามันไม่จำเป็นต้องทำแค่ทำความดีหรือมีพลังงานดีๆมันก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้วการทำความดีเป็นสิ่งที่อันดับหนึ่งเลยนะโดยที่เราไม่ต้องเอาอะไรมาเสริมก็ได้นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าไม่ต้องน้อยอกน้อยใจกันไปนะคะถ้าใครไม่ได้รับหินจากกิ่งฟ้าไปนะคะแล้วก็บางคนที่ได้รับไปกิ่งฟ้าก็นำเงินของคุณนะคะแบ่งส่วนอย่างที่กิ่งฟ้าได้เกริ่นไปเมื่อครู่นี้นะคะแล้วก็ไม่เคยลดเลยนะคะในการทำบุญยังทำต่อไปอาจจะมีโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างถ้าโพสต์ก็คือทุกท่านอนุโมทนาบุญได้เป็นประจำแล้วก็มีทั้งไม่โพสต์บ้างแต่ส่วนมากแล้วก็คืออยากจะโพสต์ให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันแล้วก็รวมถึง ในการสวดมนต์นั่งสมาธิกิ่งฟ้าแผ่เมตตาให้กับคนที่มีพระคุณตลอดรวมถึงพวกคุณที่ทำให้กิ่งฟ้าดำเนินต่อไปในการทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆถึงทุกวันนี้ต้องขอบคุณมากๆจากใจแล้วก็ขออวยพรเลยละกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านที่มาดูกิ่งฟ้ามีความสุขมีความเจริญแล้ว ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทุกประการแล้วก็รวมถึงขอให้คุณมีแต่คนรักคนเมตตา รวยๆเฮงๆรวยๆเฮงๆมากๆนะคะนี่ต้องแบบอันดับหนึ่งเลยขอให้คุณมีเงินไหลมาเทมาจากความสามารถและสติปัญญาของคุณจากความพยายามของคุณขอให้คุณเองมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและก็ใจมากๆนะคะแล้วก็รวมถึงถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาใดๆหรือสิ่งไม่ดีใดๆขอให้มันมลายสิ้นไปเลยหรือว่าคุณพบเจอทางออกนะคะเจอแสงสว่างนะคะหรือว่ามีคนมาช่วยเหลือหรือเราแก้ไขด้วยสติและปัญญาของตัวเราขอให้สติและปัญญาของคุณดีมากๆบางคนที่อาจจะกำลังเรียนอยู่ขอให้สอบผ่านสอบได้บางคนที่กำลังทำงานอยู่ขอให้คุณได้เลื่อนตำแหน่งได้เงินเพิ่มขึ้นมีคนเห็นคุณค่าในการทำงานของเราขอให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีมากยิ่งขึ้นขึ้นไปทุกๆเดือนทุกๆปีเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ใครก็ตามแต่ที่กำลังเผชิญหน้ากับคนที่อาจจะไม่ดีหรือพลังงานด้านลบนะคะถ้าเขาไม่ดีกับเราจริงๆก็ขอให้คนคนนั้นออกไปจากชีวิตของคุณไม่ว่าจะในรูปแบบคนรอบตัวหรือความรักนะคะขอให้คุณมีสตินึกคิดได้นะคะหรือว่ามีสติขึ้นมาได้ว่าเราควรที่จะละทิ้งตรงนี้ไหมหรือเดินหน้าต่อดีนะคะก็คือว่าสติปัญญาของคุณ มีสติปัญญาที่งดงามมากๆนะคะแล้วก็ขอให้คุณมีพลังงานด้านบวกเพื่อส่งต่อพลังงานด้านบวกให้กับผู้อื่นนะคะขอให้ปีใหม่นี้นะคะเป็นปีที่ดีมากๆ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 สำหรับทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอให้สิ่งที่มันไม่ดีหรืออะไรที่มันไม่ดี ทิ้งไว้กับปี 65 เลยนะคะแล้วก็เริ่มต้นปี 66 ไปด้วยกันนะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านค่ะแต่ตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังดวง Random ของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าข่าวดีหรือสิ่งดีที่จะดึงดูดเข้ามาหาคุณในปีใหม่นี้ปี 2566 หรือ 2023 นี้คืออะไรเป็นดวง Random นะคะฉะนั้นไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนได้รับพลังงานหรือคำทำนายนี้ไปแน่นอนนะคะ Spiritual Quest Reflection Wholeness Personal Transformation Cultivation Temperance, King of Pentacles, Five of Cups, Nine of Pentacles, Four of Pentacles, Ten of Pentacles อู้มีแต่เงินเข้ามานะเนี่ย The Empress อ่ะเปิดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเปิดเพิ่ม อ่ะขออีกนิดนึงแล้วกัน ขอเปิดอีกนิดนึงก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่จิตที่รู้สึกอู้ Temperance ขึ้นมาอีกแล้ว อ่ะเขาต้องการย้ำพลังงานอีกรอบหนึ่ง The Emperor ขึ้นมา โอเค แล้วก็The Hangman ขออีกใบหนึ่ง โอเค The Moon อ่ะ อันดับแรกนะ สิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ คือ อย่าคิดเยอะคิดมาก เพราะว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณ แต่ถ้าเราแบบไปดึงพลังงานด้านลบเข้ามา มันก็จะดึงดูดสิ่งที่มันไม่ควรที่จะเป็นของเราเข้ามา เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นถ้าใครที่ประสบทุกข์หรือปัญหาอะไรก็ตามแต่ กิ่งฟ้าขออวยพรให้ปัญหาเหล่านั้นมีทางแก้ไขหรือคุณแก้ไขด้วยสติและปัญญานะคะ หรือทำให้เราคิดได้ในสิ่งที่ควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าบางทีบางคนอาจจะกำลังคิดเยอะในทางที่ดีคำว่าคิดเยอะในทางที่ดีหมายถึงว่า บางคนอาจจะมีการทำอะไรอยากทำอะไรใหม่ๆอยากตั้งใจทำอะไรจนกระทั่งแบบด้วยความที่อาจจะ perfectionist อะค่ะต้องความเป๊ะความถูกต้อง มันก็เลยอาจจะมีบ้างที่คิดเยอะในรูปแบบนี้นะคะ แต่บางคนอาจจะคิดเยอะในเรื่องต่างๆที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวมันจะปัดเป่าและพัดผ่านออกไปแน่นอนนะคะ เพราะพลังงานของบางท่านเนี่ย ถ้าบางคนเนี่ย อาจจะสวดมนต์ข้ามปี หรือบางคนอาจจะ เรียกว่าเดินทางไปท่องเที่ยว หรือบางคนอาจจะอยู่บ้านก็ตามเนี่ย พลังงานมันขึ้นคำว่าการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิข้ามปีตอนประมาณสัก 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนเนี่ยข้ามไปปีใหม่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราสร้างพลังงานด้านบวกให้กับตัวเราเลยนะ จริงๆอยากให้ทุกท่านได้ทำถ้าทุกท่านได้ดูคลิปนี้ก่อนที่จะเป็นปีใหม่นะคะ มันจะดีสำหรับตัวคุณมากๆ เพราะพลังงานขึ้นการปฏิบัติธรรมหรือว่าส่งจิตดีๆหรือนั่งสมาธิ meditation นะคะให้กับ ตัวเราเองเทวดาประจำตัวให้กับผู้มีพระคุณให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์แล้วก็รวมถึงให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทั้งในอดีตชาติและชาติปัจจุบันนะคะถ้าเราแผ่เมตตาขอขมากรรมอาจารย์เชื่อว่าในปีใหม่ของคุณเนี้ยคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าบางคนเนี่ยมีโอกาสนะคะที่จะ ได้พวกมรดกตกทอดหรือพวกแนวอสังหาค่ะอาจจะเป็นบ้านรถที่ดินอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยนะคะแล้วดวงของคุณจะโดดเด่นนะคะในเรื่องวาทศิลป์การเจรจานะคะหรือว่าการพูดคุยต่างๆนะคะหรือว่าสื่อออนไลน์ก็ได้หรือว่าคนที่สร้างตัวตนบนอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์ต่างๆช่วงนี้กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าอาจจะ เขาเรียกว่ามาถูกทางแล้ว หรือว่าเรากำลังรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แต่จริงๆหลากหลายอาชีพคือดีหมดนะ แต่แค่ว่าช่วงนี้ถ้าใครที่แบบทำตามที่แบบเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์ต่างๆ การพูดเด่นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นการเปลี่ยนแปลง เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลับกลายเป็นดีก็ได้ มีการพัฒนา มีการปรับเปลี่ยนนะคะ หรืออาจจะมีบางเรื่องที่เราเองอาจจะต้องปาดเหงื่อนิดหน่อย แต่ไม่ต้องไปกลัวคนเราเนี่ยมันมีความเหนื่อยทุกๆคนแหละ แต่อาจจะเหนื่อยที่แบบแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะคะ แต่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่ามันเป็น ความเหนื่อยที่กิ่งฟ้ามองว่าคุณทุ่มเทแล้วจะไม่เสียแรงเปล่า อาจจะได้อะไรตอบแทนมาได้ผลประโยชน์ หรือว่าได้การพัฒนาตนกลับมาหรือประสบการณ์ที่มันได้กลับมานั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณ แล้วพลังงานขึ้นการเดินทางเยอะมากๆนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงการเดินทางมาหมดเลย และที่สำคัญที่สุดใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าคุณมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตจากความสามารถของเราจากความสามารถนะเงินโบนัส หรือว่าเงินพิเศษ หรือว่าบางคนอาจจะมีรายได้เข้ามาอีกหนึ่งช่องทาง พลังงานขึ้นเงินที่จะเข้ามาดีมากๆ โดยเฉพาะปีเนี้ยปี 66 เนี่ยมันก็จะเหมือนมีเงินมีทองเข้ามา หรือว่าเราเองอาจจะเก็บเงินได้อยู่มากยิ่งขึ้น เพราะพลังงานขึ้นการเก็บเงินอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่บางคนอาจจะได้แรง support มาจากครอบครัวหรือคนรัก หรือว่าคนที่รู้จักนะคะเขาเรียกว่าดวงอุปถัมภ์ค้ำชูนั่นแหละ แล้วก็รวมถึงดวงของคุณเนี่ยมีเงินเข้ามาดีมากๆ คือเงินในเชิงที่ว่ามรดกตกทอดได้ หรือว่าของมีค่าของล้ำค่ามีคนมอบมาให้กับเรา หรืออาจจะแปลว่าเราเองอาจจะได้สืบทอดกิจการ หรือว่ากิจการของเราอาจจะรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะเป็นพนักงานบริษัท หรือพนักงานที่แบบทำงานในรูปแบบ เขาเรียกว่าเป็นข้าราชการหรือบริษัทและอื่นๆนะคะ ก็มีโอกาสที่บางคนอาจจะได้เงินพิเศษนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็เป็นได้ ตำแหน่งดีขึ้น หรือว่าอาจจะเปลี่ยนงานไปที่ที่ดีขึ้นก็ได้ บางท่านอาจจะมีการย้ายถิ่นฐาน บางคนอาจจะไปต่างประเทศ หรือว่าคนละจังหวัดก็ได้ คือดีทั้งหมดค่ะ เพราะว่าดวงของคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงในปี 66 แน่นอน เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแบบมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปกลัว เพราะว่าพลังงานบางทีขึ้นกลัวหนึ่งอย่างนะ ขอเตือนอย่าทำอะไรที่เป็นการกระทำที่มันไม่ดีหรือความชั่ว มันจะเข้าหาตัวเราเองไวมากพิเศษเลยนะ ฉะนั้นอย่าทำอะไรที่เรียกว่าวิบากกรรมอย่าไปสร้างมันเพิ่มนะคะ ถ้าเราไปสร้างมันเพิ่มเนี่ย1คือเราไม่มีความสุขแน่นอน 2 มันสร้างวิบากกรรมทำให้ดวงชะตาที่มันจะดีอ่ะมันโดนกลบไปจากการที่เรากระทำสิ่งที่มันไม่ดีนั่นเองนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มนะคะ พลังงานขึ้นคำว่าคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณจะเจอพลังงานดีๆ หรือเจอคนดีๆ บางท่านอาจจะเจอคู่รักเนี่ยบางคนอาจจะแปลว่าถ้ากำลังโสดอยู่นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอใครสักคนหนึ่งในปี 66 ก็ได้ แต่ถ้าบางคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ บางคนอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายนะคะ แต่ถ้าใครที่อาจจะคบกันอยู่แล้วความสัมพันธ์มัน toxic แบบเป็น toxic relationship มากๆ อาจจะแปลว่าต่างคนต่าง ออกจากกันนะคะแล้วก็ไปเจอคนใหม่ที่อาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องเลิกกันนะคะคือถ้าเราปรับตัวกันได้ปรับทัศนคติกันได้แต่ความสัมพันธ์ที่มัน toxic อาจจะดีขึ้นก็ได้ฉะนั้นเหล่านี้ต้องปรับนะไม่เช่นนั้นมันอาจจะจบกันในปี6ได้นะคะแต่ถ้าใครที่รักกันอยู่แล้วกิ่งฟ้ามองว่าจะรักกันมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่าแต่งงานมั่นหมายก็คือปลูกต้นรักให้แข็งแกร่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่บางคนก็มองว่าการแต่งงานไม่จำเป็นจริงค่ะมันไม่จำเป็นเสมอไปสำหรับทุกๆคู่นะคะบางคนอยู่กินกันมีความสุขกันเข้าใจกันแค่นี้ก็เพียงพอแต่ถ้าบางคนอยากที่จะจัดงานแต่งงานมั่นหมายก็เป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้กับตัวเราได้ก็คือทำไปเถอะแล้วแต่เราได้เลยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะที่มาดูคลิปนี้ถ้าปีนี้คุณอยากที่จะบวชพลังงานขึ้นการปรงนี่เห็นไหมการบวชการปรงหรือว่าถ้าคุณอยากจะบวชสักแบบ สักระยะเวลาสั้นๆก็ได้ทำได้เลยทดแทนบุญคุณให้กับผู้มีพระคุณหรือว่าบวชให้กับ ให้เหมือนให้เราได้มีสติมากขึ้นก็ทำเถอะอนุโมทนาบุญด้วยมากๆกับทุกท่านแต่บางท่านเนี่ย ถ้าเราเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าไม่สะดวกในการบวชหรือเหตุผลนานาประการไม่เป็นไรนะคะอย่างกิ่งฟ้าจะ เนี่ยเดี๋ยวต้นปีกิ่งฟ้าก็จะทำบุญให้กับพี่ชายพี่ชายน่าจะมีการบวชเกิดขึ้นนะคะก็คือ ก็ทำบุญนะคะให้กับพระที่บวชใหม่ก็ได้หรือว่าทำบุญให้กับ พวกแนว พวกการสร้างโบสถ์สร้างวิหารจะยิ่งดีนะคะหรือว่าสร้างโรงพยาบาลสร้างที่สาธารณประโยชน์ให้กับผู้อื่นสร้างห้องน้ำก็ได้ได้หมดเลยนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยตักบาตรตอนเช้าหรือถวายเพลก็ได้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านหรือถ้าบางท่านรู้สึกว่าไม่สะดวกใจที่จะทำ แบบนี้ก็คือแนะนำว่าไปทำบุญนะคะกับ อะไรที่เป็นเกี่ยวกับสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ได้หรือว่าคนยากไร้ก็ได้คือเอาเป็นว่านะการทำบุญในรูปแบบไหนก็ตามแต่ที่เรียกว่าบุญกุศลสร้างต่อพลังงานด้านดีๆให้กับผู้อื่นไม่ว่าจะ เป็นการทำบุญโดยใช้ตังค์หรือว่าเป็นจิตอาสาหรือว่าเพียงแค่ ใช้คำพูดของเราในการพูดให้คนอื่นแบบมีความสุขหรือว่าให้กำลังใจก็คือบุญกุศลที่สูงสุดด้วยเช่นเดียวกันการทำบุญอ่ะ1 บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ดีทั้งหมดนะคะโดยที่แบบเราไม่ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนหรือว่าผู้อื่นเดือดร้อนนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นถัดไปก็คือการอโหสิกรรมก็คือการให้อภัยเป็นสิ่งที่การทำบุญที่สูงที่สุดถ้าคุณทำได้ถึงแม้คนคนนั้นน่ะจะไม่ชอบเราทำไม่ดีกับเราหรือว่าปฏิบัติแย่กับเราถ้าเราสามารถที่จะอโหสิกรรมหรือให้อภัยเขาได้มันจะเป็นบุญที่สูงสุดเข้าใจแหละมันยากมันยากจริงๆค่ะแต่ถ้าเราทำได้นะจะยิ่งดีมากๆนะคะมันจะทำให้ใจคุณเบา1คุณมีความสุขขึ้น 2ถ้าเขาทำไม่ดีกับเราจริงๆวิบากกรรมจะเข้าหาตัวเขาไวแต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่าหุย เราต้องใจแบบคือเราต้องจิตบริสุทธิ์จริงๆในการปล่อยวางจริงๆอะถ้าเราทำได้นะไม่ใช่ว่าเราปล่อยวางเพื่อให้เขาได้รับกรรมไวขึ้นแต่หมายถึงว่าถ้าเราปล่อยจริงๆจิตเราวางลงจริงๆให้อภัยอโหสิกรรมจริงๆถ้าเขาทำไม่ดีกับเรากิ่งฟ้าพูดเลยว่ากรรมใครที่ก่อก็คือจะได้รับกรรมนั้นอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะคะแต่อย่างที่บอกคือการให้อภัยคนน่ะมันไม่ใช่ว่าบางคนน่ะทำวันสองวันไม่ได้หรอกบางคนอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปีหรือเป็นสัปดาห์ก็ได้นะคะแต่ก็เหมือนกับว่ากะลาที่มันครอบอยู่เปรียบเปรยให้ฟังว่าคุณค่อยๆแบบอโหสิกรรมอโหสิกรรมไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็เหมือนใจมันเปิดกว้างขึ้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าทีละ step ทีละขั้นตอนเพราะกิ่งฟ้าก็ใช้วิธีนี้นะคะคือบางทีบางครั้งน่ะแบบจะให้อภัยคนทันทีเนี่ยมันอาจจะยากแต่ถ้าเราฝึกจิตบ่อยๆในการให้อภัยคนที่ทำไม่ดีกับเรามันจะวางลงไวมากและความสุขจะก่อเกิดกับคุณหรือพลังงานด้านบวกจะก่อเกิดกับคุณไวมากๆค่ะถ้าใครทำได้ดีใจด้วยแต่ถ้าเราทำไม่ดีกับใครขอให้คุณมีสติมากขึ้นนะคะว่าสิ่งนี้เราไม่ควรทำนะคะคือกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครอันนี้ทำนายกว้างทำนายโดยภาพรวมแค่มองว่าถ้าใครทำดีก็ได้รับสิ่งนั้นไปถ้าทำไม่ดีก็ได้รับสิ่งนั้นไปนะคะเป็นสัจธรรมแล้วเป็นเรื่องปกติของชีวิตของเรานะคะแล้วก็พลังงานขึ้นว่าคือหนึ่งอย่างนะ อย่าไปทำอะไรหรือไปรับของอะไรที่เราไม่ไว้ใจจากผู้อื่นอันนี้คือเป็นคำเตือนแล้วนะ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าได้รับสิ่งบางอย่าง มาเนี่ยคือดูดีๆนิดหนึ่งหรือว่าจะไปทำพิธีกรรมอะไรต่างๆคือบางคนมูเนี่ยมูเยอะเกินไปเนี่ยก็คือมันอันตรายต่อตัวเราได้คือต้องดูดีๆว่าสิ่งที่เรามูมานั้นคืออะไรนะคะกิ่งฟ้า คือถ้าจะรับอะไรของจากใครส่วนมากจะรับเป็นพระนะคะหรือว่าถ้าเราไปเช่าเองอะบูชาเองเราสบายใจกว่านะคะคือสิ่งต่างๆเหล่านี้ระวังนิดนึงหรือว่าแม้กระทั่งแบบว่าอย่าไปหูเบาเชื่อคนง่ายหรือว่าให้ใครมาเอาเปรียบเราได้หรือว่า คือทุกอย่างต้องใช้สติในการไตร่ตรองแล้วก็ดูดีๆก่อนที่จะรับอะไรมาในชีวิตโอเคไหมอันนี้คือเป็นคำเตือนไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะมันแค่พลังงานขึ้นมาแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันพยายามฉันตั้งใจมาโดยตลอดความพยายามจะเป็นผลนี่พยายามความเป็นผลเลยนะปลาคาร์ฟกลายเป็นมังกรเลยนะนี่เห็นไหมนี่กลายเป็นแบบมังกรฟีนิกซ์เลยทีเดียวฉะนั้นความพยายามของคุณน่ะมันจะเป็นผลดีมากๆคุณจะประสบความสำเร็จมากๆและไพ่ขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยถ้าใครเดินทางไปไหนมาไหนอาจจะสวดมนต์บทหลวงปู่ทวดก็ได้นะคะหรือบทอาจจะเป็นบทอื่นๆนะคะที่แบบลองไปหาใน Google ดูนะคะสามารถที่จะทำให้เราแบบเตือนสติดึงสติหรือว่าพระคาถามงกุฎพระเจ้าก็ได้สั้นๆนะคะสวดก่อนเดินทางสัก9จบประมาณนี้5จบ9จบอะไรเงี้ยก่อนเดินทางก็จะทำให้แบบ เหมือนอะไรที่มันไม่ดีมันปัดเป่าออกไปนะคะเปิดทางให้กับเราในการทำสิ่งต่างๆหรือการเดินทางก็ตามแต่จริงๆพลังงานขึ้นคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าถ้าใครทำไม่ดีกับเรา คือทำไมที่กิ่งฟ้าบอกอย่าไปรับอะไรมาไพ่ขึ้นลมเพลลมพัดแต่ไม่ต้องกลัวนะ มันหมายถึงว่าถ้าเรามีคุณงามความดี สิ่งอะไรก็ตามแต่ที่ใครทำไม่ดีกับเราจะเข้าหาตัวเขาหมดจริง ๆนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่าหนี้สินต่างๆ มันจะทุเลาลงนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นคำว่าศัตรูแพ้พ่ายด้วยเห็นไหมมาหมดเลยในทางที่ดีนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแบบมันติดขัดในใจมันจบลงจริงๆนะแล้วไพ่ขึ้นการแก้อาถรรพ์เห็นไหมฉะนั้นสิ่งที่กิ่งฟ้าได้เพิ่งพูดไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้าสมมติพ่อแม่ดีกับเรา หรือเราเคารพ คนที่มีพระคุณอ่ะบางคนอาจจะเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราเราอาจจะแบบเขาเรียกว่าไปสวัสดีปีใหม่ บางคนไปล้างเท้าเอาน้ำที่ล้างเท้ามาลาดตัวเราเหมือนกระจัดเสนียดจัญไรอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ จะทำให้ทำเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ แต่กิ่งฟ้าทำนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นแค่การกราบหรือการเอาพวงมาลัยอย่างเงี้ยไปให้ขอขมาท่านอะไรเงี้ยให้ท่านอวยพรอวยชัยให้กับเรา ก็เป็นบุญที่สูงสุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กิ่งฟ้าก็จะมีพ่อแม่แล้วก็มีคุณอาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็รวมถึงแฟนของกิ่งฟ้าด้วยอะไรเงี้ยก็คือก็จะเป็นคนที่กิ่งฟ้าแบบเคารพมากๆนะคะ ก็จะขอความอวยพรจากพวกเขาอะไรเงี้ยเพราะว่ากิ่งฟ้ามองว่าคนที่เขามีพระคุณต่อเรา หรือว่าคนที่ดีกับเราอ่ะ เป็นคำอวยพรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะเขาพูดเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นจริง ๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเรายิ่งให้เรายิ่งได้มันเป็นเรื่องจริงนะคะ แล้วก็พลังงานขึ้นถัดไปสิ่งที่กิ่งฟ้าจะพูดเลยคือความสุขที่จะเข้ามานี่เห็นไหมความสุข ไม่ต้องพูดเยอะเลยเจ็บคอนะคะ เพราะว่าความสุขมันได้เข้ามาครอบงำเราและฟ้าเปิดดวงเปิดจริง ๆนะคะสำหรับตัวคุณนะแล้วก็ถ้าบางคนอาจจะมีร่วมงานบุญก็ดีนะคะ คือตั้งแต่ต้นปีถ้าคุณมีงานบุญอะไรก็ตามแต่ดีหมดเลยนะคะแล้วก็รวมถึงมันมีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นโอกาสที่เข้ามาแวบหนึ่ง ฉะนั้นเราต้องรีบรับโอกาสตรงนั้นเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่าธาตุดินสมบูรณ์ กิ่งฟ้ามองว่าคุณจะมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คุณทำอะไรก็ตามแต่มักที่จะได้รับสิ่งดีๆกลับมาไพ่ขึ้นประสาน ประสานหมายถึงว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามาถูกทางหรือว่าหาแนวทางของตัวเองได้เจอมากขึ้น แล้วก็เสน่ห์ทางวาจานี่เห็นไหมฉะนั้นพูดจาอะไรก็ตามแต่มีเนี่ยคำพูดคำเจรจาไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาแต่ต้นแล้วนะคะ ถ้าพูดดีเข้าตัวพูดไม่ดีเข้าตัว ฉะนั้นระวังในสิ่งที่พูด แต่ถ้าพูดในสิ่งที่ดี พูดในความจริง วาจาของคุณจะยิ่งดูแพง วาจาของคุณจะยิ่งศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่าใช้คำพูดหรือวาจาของเราไปสาปแช่งใคร อย่าไปสร้างกรรมต่อนะคะ เพราะว่าเราจะเจอมันชาตินี้ชาติไหน ถ้าเขาทำไม่ดีกับเรา แล้วเราบอกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะสาปแช่งเพราะเขาทำไม่ดีกับเราอ่ะมันอาจจะใช่ แต่มันจะไม่ดีต่อตัวเราค่ะ เพราะว่าเราจะเจอมันทุกชาติทุกชาติไป ชาตินี้อาจจะต้องเจอกันไม่จบกรรมกัน ถ้าไม่อยากเจอมันขอโทษนะคะ ที่ต้องพูดแบบนี้ขยะแขยงค่ะ ไม่อยากเจอละทำยังไงคะ ค่อยๆ ที่กลาที่บอกว่าค่อยๆอโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมไป แล้วก็ แล้วก็ปล่อยมันไปนะคะใครทำยังไงได้อย่างนั้นพูดยังไงได้อย่างนั้นไป คืนไปที่เขาตีกลับหาเขาไปหมดเลยนะคะฉะนั้นเลยบอกว่า ใครทำยังไงได้อย่างนั้นอย่างพูดคำเดิมนะคะเพราะว่าจริงๆพลังงานมันขึ้นมาหลายรอบมากๆนะคะฉะนั้นในเรื่องวาจาวาทศิลป์อย่าไปสาปแช่งใครจะได้ไม่ต้องก่อกรรมแล้วก็เราเองจะมีความสุขก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ ใบสรุปสุดท้ายไพ่ขึ้นมรดกตกทอดอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆคุณเองอาจจะได้สืบทอดกิจการหรือว่ามันอาจจะมีของล้ำค่าของมีค่าหรืออะไรบางอย่างที่คุณต้องได้มันมาหลีกเลี่ยงโดยไม่พ้นหรืออาจจะมีคนที่อาจจะไม่ใช่ครอบครัวก็ได้นะเอานำของที่มีค่าของล้ำค่ามาให้กับเรามันเป็นได้หมดเลยแต่โดยภาพรวมก็คือมีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในปี2566นี้อย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะกิ่งฟ้าได้อวยพรไปต้นคลิปแล้วนะคะ <laughs> ถ้าใครยังไม่ไปรับฟังรับชมสามารถย้อนไปต้นคลิปได้หรือว่าจะไม่ฟังก็ได้ไม่เป็นไรแต่เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะแล้วก็สุขภาพกายและใจแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทั่วๆหน้าเลยนะคะแล้วก็มีสติในการทำสิ่งต่างๆมีสติในการทำมาหากินแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านมีพลังงานด้านดีๆเพื่อส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ